เลิกงานแล้วครับ เดินกลับบ้าน ดูบรรยากาศ สนามกีฬา ลานจอดรถ เดินไปเรื่อยๆครับ วันนี้มาทำงานไม่ได้เอารถออก รถยังจอดอยู่ที่เดิมอยู่ ใกล้จะถึงทางออกแล้ว ออกด้านหลังโรงงาน อืม อืม สนามตะกร้อครับ สนามตะกร้อบริษัท มีสนาม วอลเลย์บอล บาสเกตบอลด้วย นั่นที่ได้ยินเสียงตีนั่นก็คือ สนามเทนนิสครับ พนักงานเขา ตีเทนนิสกัน อืม อืม สี ดำๆเทาๆ เออเออ อืม ไปเรื่อยๆครับ ใกล้จะถึงทางออกแล้ว <coughs> เดินเร็วไม่ได้ โรคประจำตัวขึ้นวันนี้ โรคเกาต์ ขึ้นเท้า เดินไปก็จี๊ดไปจี๊ดไป บวม เท้าบวม สวัสดีครับ
เป็น แล้ว
ออกนอกบริษัทแล้วครับ